สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้มาพบกับบทเรียนเรื่องการตวง อันนี้เขาเรียกว่า ช้อนตวง ช้อนตวงนี้เอาไว้ตวงของ ตวงของแห้ง เวลาตวงให้ใส่ ของแห้งไปเช่น แป้ง น้ำตาล เกลือ พอใส่ให้เต็มปุ๊บ เอาอะไรปาด เอาไม้ปาด เอาไม้ปาดออกไปให้มันพอดีนะครับ อันต่อไป
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง อันนี้ถ้วยตวงของ แห้ง ใช้ยังไง ใส่เทของแห้งลงไปแล้วก็ ปาดไม้ปาดให้มันพอดีกับปากถ้วยนะครับ อันนี้มาถึงสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ อันนี้สี่ถ้วยเลยนี่สี่ถ้วยนี้เรียกว่า ถ้วยตวง อันนี้เอาไว้ตวงของ เหลวเวลาตวงมันจะมีขีดบอกอยู่ ให้เราอ่านที่ขีดว่าอยู่ที่เลขเท่าไหร่ แต่เวลาเราอ่านปุ๊บ เราต้องวางไว้ในที่ที่มันเป็นยังไง ตรง ไม่เอียง ไม่เอียง ถ้าเอียงนี้ดูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องวางไว้ตรงปุ๊บ แล้วดูให้อยู่ในระดับสายตานะครับ เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่ม ส่งตัวแทนออกมา รับอุปกรณ์ไป เดี๋ยวจะ ให้แต่ละกลุ่มดูว่า ของเหลวที่อยู่ในขวดเนี่ยสี่ขวดเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่ม วัดได้ปริมาตรเท่าไหร่ ส่งตัวแทนออกมาครับ กลุ่มละหนึ่งคน กลุ่มแรก เอาไป ลองให้ครูดูสิ ตัวแทน เดี๋ยวช่วยกันอ่านนะครับ แล้วทีนี้วางถ้วยตวงให้เป็นยังไง เอาวางให้ตรง อย่าวางไว้ตรงระหว่างโต๊ะสิครับ วางไว้โต๊ะใครสักโต๊ะหนึ่ง ไหน เพื่อนอ่านนี่อยู่ตรงขีดเท่าไหร่ รอให้น้ำนิ่งก่อน นี่ขีดอยู่ฝั่งนี้ 250 250 หน่วยเป็น 250 ลิตร หรือ 250 มิลลิลิตร มิลลิลิตร 250 ml โอเค ไหนครูเช็คก่อนสิ โอเค ถูกต้อง 250 มิลลิลิตร ตบมือให้กลุ่มหนึ่งหน่อย หลังจากที่ทุกกลุ่มได้ตวงของเหลวที่ครูให้ไปแล้ว เป็นไง ตวงได้ไหม ได้ อ่านค่าเป็นหรือยัง ได้แล้ว กลุ่มที่หนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
250
250 อะไร 250 มิลลิลิตร กลุ่มที่2อ่านได้เท่าไหร่ครับ
250
250 ml หรือมิลลิลิตรเป็นไงขวดไม่เหมือนกันแต่ได้ปริมาตรเท่ากันใช่ไหมนู้นกลุ่มที่3ได้
450
450อะไรบอกหน่วยด้วย
450 มิลลิลิตร
มิลลิลิตรกลุ่มที่4ได้
180 มิลลิลิตร
โอเคถือว่าทุกกลุ่มเข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้ไว้พบกันใหม่ ในคาบต่อไป